เพื่อนๆคะ โอ้โหเรามาเจอขุมทรัพย์เหลืองเต็มป่าอีกแล้วค่ะดู ดูสิคะเพื่อนๆโอ้โห วันนี้มาเก็บ เห็ดผึ้งหวานนะคะ เจอเหลืองก็ต้องเก็บแล้วค่ะ โอ้โหเดี๋ยวตรงนู้นโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวป้าจะไปโชว์ก่อนเก็บก็ไม่ได้เดี๋ยวมัน เสียหมดแล้วค่ะ ดู ดูสิเพื่อนๆโอ้โห อย่างนี้เราจะไม่เก็บไปได้ยังไงนะคะเนี่ย โอ้โหโชว์เพื่อนๆก่อน โชว์ความสวยก่อน นี่ค่ะ แล้วก็ลามมานี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ต้องเก็บไปให้เพื่อนเออเร็วไปไหมเนี่ยหมุนเร็วไป ขอโทษขอโทษค่ะ ป้าก้อยกลับว่าป้าก้อยจะไม่ตัดต่อไม่อะไรนะคะเนี่ย จะไม่ตัด ดูค่ะ มาจากนู้นอีกค่ะโอ้เหลืองไปหมดค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปเก็บตรงนู้นเลยค่ะ โอ้โห ดูสิคะเพื่อนๆโอ้ย ถ้ามันเหลืองไปหมดอย่างนี้เราไม่เก็บได้ไงอะ นี่ค่ะ นี่ค่ะโชว์ก่อน อือ เราก็มีของดีโชว์นะคะนี่เหลืองเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้โห อันนี้ไม่มีสัตว์มากวนเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะโอ้โหเหลืองไปหมดค่ะ เอาเก็บกันเลยค่ะ เก็บกันเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ จะทำคลิปเก็บ เอ่อ เก็บเห็ดเหลืองให้สวยๆเลยนะคะ จะไม่วอกแวกค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ เก็บให้สวยๆดอกสวยๆมันยังไม่บานแบบ เดี๋ยวก็เก็บใส่ถังค่ะ ตรงนี้เก็บกันยาวๆเลยนะคะเนี่ย โอ้โหเหลืองขนาดนี้ไม่เก็บได้ไงคะ อันนี้ไม่สวย กลุ่มหนึ่งก็โอ้โห เยอะเลยค่ะอันนี้อันอันนี้ไม่สวยเราไม่เก็บนะคะ เก็บอันสวยๆค่ะ ถ้าเราไม่เก็บไปเดี๋ยวมันก็โรยหมดแล้วค่ะ เก็บกันค่ะ โอ้โหดอกเขาสวยจังเลย สวยค่ะ สีเขาสวยมากเลยค่ะ เก็บกันเลยค่ะยาวๆไปเลย โอ้โห มันเหลืองสวยมากเลยค่ะ ไม่อยากใส่ถุงเลยอ่ะ กลัวเขาจะแตก เก็บกันเลยค่ะสวยๆ สีมันเหลืองดีจริงๆนะ เหมือนเขาสมบูรณ์อ่ะ เราเจอจุดข้างล่างแต่เรายังไม่เก็บขึ้นมาเพราะว่าเดี๋ยวตอนเราลงไปนะ่ะเราค่อยไปเก็บตรงนั้นเพราะว่า เราใส่ถุงไงคะ ดูสิคะเพื่อนๆเรามาเจอกันอีกแล้ว เหลืองไปหมด ดูสิคะเหลืองจริงๆเลย ลองเก็บสิคะ โอ้โห มันเหลืองสวยค่ะ ตอนนี้เนาะเอ่อ ปีนี้นอร์เวย์เห็ดเห็ดเยอะค่ะสวยด้วย โอ้โห อือหือ นี่ค่ะเดี๋ยวเราค่อยเก็บใส่ถุง อย่างทนุถนอม เพราะเห็ดเหลืองมันจะเละง่ายค่ะถ้าเรา ถ้าเราไม่ใส่ถังนะคะ ถ้าใส่ถังเนี่ยเขาก็จะสวยอยู่งั้น ดอกเขาจะไม่ช้ำ แต่ถ้าเราใส่ถุงนี่แหละค่ะ ใส่ถุงแล้วก็ต้องใส่ถังอีกทีนึงอ่ะ อุ้ยขาสวยค่ะเพื่อนๆ โอ้โหดอกอย่างนี้นะกำลังอือหือ กรอบกึ่มค่ะ อันนี้ดอกขึ้นลาแล้วก็ไม่เอานะคะ โอ้ย โชคดีจัง ตรงนี้มันเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของป้าก้อยนะเนี่ยป้าก้อยต้องขึ้นมาดูทุกปี เจอเลยค่ะโอ้โหเหลืองเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห งามงาม ดอกเขางามแล้วก็ต้องทนุถนอมหน่อย อีกดอกนะคะ นี่ค่ะ ขาใหญ่ดีจัง โอ้โห งามค่ะ นี่ค่ะมาเจอกันอีกแล้วค่ะ เก็บเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหดอกแข็งเลยอันนี้ ดอกแข็งดีจัง นี่ค่ะอีกนี่อีกสองดอกค่ะเพื่อนๆ อืม โอ้โหหลุดเลยขอโทษ ขอโทษ อันนี้ดอกนะคะอ๋ออันนี้ อันนี้เห็ด อันนี้เห็ดอะไรคะโอ้อันนี้เอาไว้ให้ ทากเขากินเพราะทากเขากำลังกินอยู่ค่ะ ได้สองดอกค่ะ เพื่อนๆดูขาดูดูเห็ดสิคะ ยักษ์ใหญ่มากเลยค่ะ แต่อันนั้นมันแก่แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าก้อยเจออยู่ ก้อยเจอ ก้อยเจอเห็ด หนึ่งดอกค่ะนี่อย่างใหญ่เลย นี่ครับโอ้โห หนึ่งดอกนะคะ แล้วก็นู่นค่ะสองดอก อันนี้หนึ่งดอกค่ะ แล้วก็นี่อีกหนึ่งดอก แล้วมีตรงนี้อีกดอกหนึ่งค่ะเราไปเก็บตรงนี้ก่อนเลย ไอเห็ดสีน้ำตาลนี่มันเป็นเห็ดอะไรคะเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมคะเนี่ย ตรงนี้ค่ะดอกหนึ่ง เดี๋ยวป้าก้อยเก็บตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ใครรู้ช่วยบอกป้าก้อยหน่อยนะคะว่ามันเป็นเห็ดอะไร เพราะมันขึ้นข้างใกล้ๆกับเห็ด ใกล้ๆกับเห็ด ผึ้งหวานนะคะ จะเป็นอันตรายไหม ถ้าป้าก้อยเก็บไป แต่ป้าก้อยก็เก็บไปก่อนแล้วค่ะ กว่าอุ้ย อุ้ยมีทายาทด้วย นี่ค่ะ นี่อีกสองดอกค่ะ อันนี้มันสวยๆเลย นี่ค่ะ โอ้แต่ข้างในโดนกินค่ะ โดนกินไปแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรามาตัดเอา นี่ค่ะนี่ดอกนะ อันนี้ดอกสวยเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โห โอ้โห อันนี้ตัดขาให้เพื่อนๆดูเลย เรามาเจอเห็ดเหลืองกันอีกค่ะเพื่อนๆเรา สวยงามมาก เราเก็บเลยค่ะสีเหลืองดีจัง เก็บไปเรากินไม่หมดเราก็เอาไปแจกเพื่อนบ้านให้เพื่อนบ้านได้กินด้วยเพราะว่าเพื่อนเขาทำงานเขาไม่มีเวลามาเก็บอะค่ะ เราก็เก็บแบ่งเขากิน เจอเห็ดเหลืองอีกแล้วค่ะเพื่อนๆโอ้โหดอกเขาสวยจัง อือไม่เก็บได้ยังไงคะ อีกค่ะ ขึ้นกลางทางเลยไม่เกรงใจคนเดินเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นเห็นมันมีตรงนู้นอีกค่ะ เหลืองๆเลย โอ้โหมันขึ้นปะปลายกันเลยทั้ง ทั้งเห็ดผึ้งหวานทั้งเห็ดเห็ดเหลือง นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โห งามค่ะ อุ้ยจะเหลืองสวยงามไปไหนเนี่ย มันเหลืองแบบสมบูรณ์มากๆอะค่ะ เปราะบางมากเราต้องเก็บแบบระมัดระวัง เราไปต่อกันเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้เพื่อนๆเหลืองเต็มอีกแล้วค่ะ โอ้ย จะเหลืองกันไปไหนนักหนาดู เก็บก่อนละ เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน อือหือเหลืองแล้วเหลืองสวยด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เอา ถุงลงมาด้วยเอาไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเอาถุงมาเก็บใส่นะคะ โอ้โหเหลืองดูสิคะเพื่อนๆ ดู ความสวยของเขา นางงามจริงๆนะ นางงามทำไมไม่ไปเก็บไปขึ้นในป่านะป้าก้อยเอาขามันไปทิ้งตรงข้างรั้วไม่เห็นมันมีขึ้นเลย นึกว่ามันจะมีเชื้อเห็ดขึ้นบ้าง ไม่มีค่ะ อือหือ สวยค่ะเดี๋ยวเก็บตรงนี้โอ้โห เหลือง เหลืองเต็มไปหมด อือหือ เมื่อเช้าป้าก้อยเดินขึ้นมานะคะ เจ็ดโมงกว่ามาถึงข้างบนแปดโมงยังมองไม่เห็นดอกเห็ดเลยค่ะเมื่อเช้านี้ ประมาณแปดองศา ก้อยเดินขึ้นมา เขาก็ว่าบ้าแล้วค่ะ แต่ป้าก้อยต้องรีบขึ้นมาเพราะว่าตอนช่วงบ่ายป้าก้อยมีธุระ แต่อยากจะขึ้นมาทำมาเก็บเห็ด นี่ค่ะโอ้โห เยอะไหมคะ หลังเจอเจอกลุ่มใหญ่เมื่อกี้นี้ มาเจอกลุ่มเล็กอีก หลายดอกอยู่ค่ะ โซนนี้รู้สึกว่าจะมีเห็ดเหลืองทั้งโซนเลยค่ะเนี่ย เนี่ยของเขากำลังขึ้นมาอีกตะมุตะมิเนี่ย เราปล่อยให้เขาไปก่อน นี่ค่ะ อยากให้ดูเนี่ยตรงนี้มันก็เป็นหน้าผาชันนะคะเนี่ย เราไม่สามารถปีนไปได้แล้วก็เดินเลาะๆแถวนี้แหละค่ะ นี่นะคะ สวยงาม โอ้โหเพื่อนๆ เรามาเจอกลุ่มใหญ่อีกแล้วค่ะ นี่นี่นี่จุดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวป้าก็จะไปช้าๆ ดูอีกจุดหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เหลืองแล้วก็สวยด้วย โอ้โห ดู สวยจริงค่ะเพื่อนๆ โอ้โห นี่ค่ะ เหลืองเต็มไปหมดเลย โอ้โห โซนนี้มันจะมีทั้งโซนเลยมั้งคะเนี่ย เราเก็บเลยเดี๋ยวป้าก้อยเก็บให้ อือหือ แม่ดอกเขากำลังสวยมากๆเลยอะ่ะ ทำไมไม่มีคนซื้อเนาะ เห็ดสวยขนาดนี้ แห้งด้วย เห็ดไม่ฉ่ำน้ำด้วยค่ะ โอ้โหเห็ดไม่อมน้ำไม่ฉ่ำน้ำเลยดอกสวยสวย นี่ค่ะ ไปกันเลยเรา โอ้โห มาช้ามันก็จะบานมันก็จะไม่สวย ตรงนี้แหละค่ะปีที่แล้วป้าก้อยเคยมาแต่ว่ามาช้าไงคะโอ้โหมันบานมันโรยไปหมดเลย แต่วันนี้น่ะกำลังสวยเลย อือหือ โอ้โหสวยงามค่ะ โอ้โห เห็นไหมคะ สวยเลยค่ะ สวยค่ะเพื่อนๆ อือหือ นี่ค่ะกำลังสวยเลย เอาดอกเอาดอกกำลังน่ากินไป ดอกเล็กเอาไว้ก่อน แล้วเราก็ค่อยมาใหม่ นี่ค่ะ โอ้โหสวยงาม เพื่อนคะ ป้าก้อยโชคสองชั้นค่ะ ดูสิคะอันนั้นชั้นที่หนึ่งนะคะ อันนี้ชั้นที่สองค่ะ เหลืองค่ะเหลืองไปหมด เอามาเก็บกันเลยค่ะ โอ้โหนี่ฟินฟินจริงๆค่ะ โอ้โห เหลืองเหลืองเหลือง เหลืองสวยงาม โอ้โห นี่ค่ะสวย อันนี้ชำน้ำไปนิดนึง แล้วก็อันนี้นางงามของเรา อันนี้คือนิด เจอเห็ดผึ้งหวานตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเมื่อกี้นี้โอ้โหเสียดายอุ้ยหลุดเลย เสียดายหน่วยความจำเต็มค่ะทั้งเหลืองทั้ง ทั้งเหลืองทั้งไอ้นี่เลยค่ะ ผึ้งหวาน เดี๋ยวเราเราเจอตรงนี้อยู่เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กัน นี่ค่ะผึ้งหวาน เป็นตะมุตะมิอีกหลายดอกเลยค่ะโอ้ย นี่ไงคะ เพื่อน หนึ่งสอง สามแต่เราต้องเอาเอานี่ขึ้นก็อุ้ยหลุดมาเลย อันนี้ปล่อยเขา เจอเห็ดเหลืองดอกสวยค่ะ เก็บเลย ตรงนู้นอีก นี่ค่ะ เก็บสิคะ โอ้โห โอ้โห สวยค่ะ